สวัสดีค่ะลูกๆนักธุรกิจในอนาคตค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของแผนธุรกิจค่ะ นะคะแผนธุรกิจก็คือแผนงานที่กิจการนั้นได้จัดทำขึ้นนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการที่เราจะทำอะไรนะธุรกิจของเราจะทำอะไร เราจะมีกระบวนการอะไรบ้างนะซึ่งจะนำไปสู่การผลิตสินค้าและบริการที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคให้มากที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะไปดูว่าทำไมเราต้องทำแผนธุรกิจมันสำคัญยังไงนะคะแผนธุรกิจนั้นจะทำให้เรานั้นนะคะได้เห็นถึง แนวทางในการที่เราจะไปต่อนะเราจะเริ่มต้นธุรกิจยังไงเราจะไปต่อยังไงเราจะมี ตัวไหนบ้างนะคะที่เราจะนำมา ทำนะคะแล้วก็จะส่งผลไปถึง ผลผลิตหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวบริการที่จะได้นะคะ ต่อไปนะคะลูก ไปดูที่วัตถุประสงค์ลูกวัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์ในการทำธุรกิจนะคะ อันแรกเลยนะคะ ในการทำธุรกิจของเราบางครั้งเราจะเริ่มต้นเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นยังไงแต่ถ้าเรามีแผนเราจะทำให้ธุรกิจของเรานั้นราบรื่นเราจะเดินตามแผนของเราไปเรื่อยๆแผน1แผน2แผน3นะคะอันแรกเลยสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจนะคะอันที่2ก็คือจะทำให้เรานั้นมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพนะคะทำธุรกิจได้อย่างราบรื่นนะคะแล้วก็สามารถที่จะกำหนดเป้าหมายนะคะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะลูก ไปดูซิว่า ในการเขียนแผนธุรกิจของเรานั้นนะคะเราจะเขียนแผนธุรกิจเราจะต้อง ประกอบไปด้วยหัวข้ออะไรบ้าง เรามาดูหัวข้อที่1กันก่อนนะคะหัวข้อที่1นั้นเป็นบทสรุปสำหรับผู้บริหารนะหัวข้อนี้สำคัญมากนะลูกนะ เป็นหัวข้อที่จะสรุปทุกสิ่งอันนะสรุปเกี่ยวกับอะไรบ้างอันแรกเลยความเป็นมานะคะของธุรกิจในปัจจุบัน นะคะว่ามีความเป็นมายังไง นะคะทั้งหมดเลยจะอยู่ในตรงนี้อยู่ในภาพรวมตรงนี้นะคะ มีความเป็นมาแล้วมีอะไรต่อไปดูซิคะ อันต่อมาก็คือ เป็นแนวคิดและโอกาสนะคะในการทำธุรกิจนะคะแนวคิดและโอกาสในการทำธุรกิจมีอะไรที่ลูกจะต้องดูนะจะต้องมีการสวอตลูกนะคะมีการสวอตว่า จุดเด่นของธุรกิจเรามีอะไรนะจุดอ่อนเรามีอะไรจุดเด่นนี้เราจะต้องทำให้มันเด่นยิ่งขึ้นนะส่วนจุดอ่อนเราจะต้อง ทำยังไงเราจะกำจัดจุดอ่อนใช่ไหมคะแล้วก็โอกาสอะไรเป็นโอกาสของเรา นะเราต้องคว้ามาเราต้องมาเติมเต็มให้ธุรกิจของเรานั้นดียิ่งขึ้นนะคะส่วนอุปสรรคนะอะไรเป็นอุปสรรค นะเราเห็นแล้วว่าอะไรเป็นอุปสรรคเราต้อง ไม่ให้มีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะหรือมีก็น้อยเราต้องหาทางแก้ไขนะคะ ต่อไปค่ะลูก ทีนี้เรามาดูซิว่า ในการทำธุรกิจนั้นเราจะต้องมีแผนที่บ่งบอกถึงวัตถุประสงค์นะคะว่าวัตถุประสงค์ในการทำแผนของเรานั้นนะคะเรามีวัตถุประสงค์อะไรตัวนี้ก็ต้องชัดเจนนะลูกนะ มีอะไรต่อไปดูต่อนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นหัวข้อที่2ลูกหัวข้อที่2ตัวนี้นะคะเราต้องบอกถึงความเป็นมาของธุรกิจของเราตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงตอนนี้ มีความเป็นมายังไง นะคะต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ เราจะได้รู้ถึงความภาคภูมิใจว่ากว่าเราจะมาถึงปัจจุบันนี้นะคะเราฝ่าฟันอุปสรรคมามีใครที่ร่วมนะคะในความ เจริญเติบโตของธุรกิจของเรานะคะ ทีนี้ อันนี้จะเป็นหัวข้อที่3ลูกนะคะแผนการบริหารจัดการนะในแผนตัวนี้จะบ่งบอกถึงนะ มีอยู่2ส่วนลูกมีโครงสร้างนะลูกนะคะโครงสร้าง เดี๋ยวครูจะให้หนูเห็นโครงสร้างชัดๆลูกนะคะจะมีตั้งแต่คนที่เป็น บอร์ดใหญ่นะคะขององค์กรของเราแล้วก็ถัดมาเรื่อยๆนะคะเรียงลำดับความสำคัญลงมานะจะมีโครงสร้างในลักษณะนี้นะลูกเวลาเราเขียนเสร็จแล้วนอกจากโครงสร้างนี้เราจะต้องมีตัวต่อไปอีกนะไปดูซิเรามีอะไรเรามีอะไรอ้าวดูซิดูซิดูซิเรามีอะไรเรามี ลักษณะของการบริหารจัดการที่ดีนะคะเราก็ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรของเรา นะธุรกิจของเราจะ จัดบริหารจัดการยังไงเป็นแบบรวมหรือเป็นแบบกระจายอำนาจนะโดยส่วนใหญ่แล้วหลักประชาธิปไตยเนาะเราจะเป็นการกระจายอำนาจนี่จะดีมากเลยลูกนะคะ ต่อไปนะคะหัวข้อที่4ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของแผนการตลาดลูกนะคะแผนการตลาดของเรานะคะ ในแผนการตลาดนี้เราจะ นำเอาในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการตลาดนะคะมาร้อยเรียงเขียนให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นในลักษณะของการที่ทำอย่างไรนะสินค้าของเราเมื่อออกไปสู่ตลาดแล้วเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะโดยการมีการ วิเคราะห์ตลาดนะคะมีการวิเคราะห์ตลาดมีการดูว่าลูกค้าเป้าหมายของเราคือใคร นะคะ ดูคู่แข่งของเราว่าคู่แข่งของเราคือใครนะเราต้องรู้เขารู้เรานะคะรบ100 ครั้งเราก็ชนะทั้ง100นะคะตรงนี้สำคัญลูกนะคะต่อไปเป็นหัวข้อที่5ลูกหัวข้อที่5หัวข้อที่5ของเราเป็นแผนการผลิตนะคะแผนการผลิตนั้นจะ เริ่มต้นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเราผลิตสินค้าหรือบริการอะไร นะคะแล้วในการผลิตของเรานั้นเราจะต้องมีวัตถุดิบนะคะวัสดุอุปกรณ์อะไรที่เราจะนำมาใช้นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะลูกจะต้องเป็น ตัวสินค้าที่เมื่อผลิตออกมาแล้วมีคุณภาพ นะได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับนะไม่เป็นสินค้าหรือบริการที่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้บริโภคอันนี้สำคัญมากเลยนะเป็นหัวใจหลักเลยนะคะลูกของผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจทุกคนนะคะ ในขณะเดียวกันในแผนการผลิตนี้นะคะจะบอกถึงขั้นตอนกระบวนการในการผลิตสินค้าของเราอย่างชัดเจนนะลูกจะเห็นในลักษณะที่เป็นที่เห็นนะคะเราจะเห็นกระบวนการทั้งหมดเลยนะคะ เขียนให้ชัดเจนนะคะ นะแล้วในขณะเดียวกัน โดยภาพรวมเวลาที่เราทำงานในจุดนี้มันอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างนะคะมีตรงไหนที่ มีความไม่ชัดเจนมีความติดขัดอะไรนะในจุดนี้จะต้องหา วิธีการในการแก้ไขปัญหาในจุดนั้นไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะลูกนะคะ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะตัวสุดท้ายคือแผนการเงินนะตัวนี้ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะคะหัวใจหลักสำคัญของเราตรงไหนตรงที่ว่า ถ้าแผนการเงินดี นะคะการทำ ธุรกิจอันนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะวางแผนในเรื่องของการที่จะนำเงินมาใช้ในการลงทุนเราจะได้เงินทุนมาจากไหนแหล่งเงินทุนใดที่เราสามารถที่จะนำมานะคะ จัดการในจุดนี้ได้ นะไม่ว่าจะเป็นเงินทุนที่เรามีอยู่หรือเป็นในเรื่องของการที่เราไป กู้ยืมมานะคะมีเครดิตมาแต่แผนของเรานะคะแผนธุรกิจของเราจะต้องดีนะคะถึงจะสามารถที่จะเป็นที่เชื่อถือนะคะของสถาบันการเงินของผู้ที่จะให้นะคะเครดิตของเรานะคะให้เครดิตเรามานะคะ สำหรับในวันนี้นะคะในเรื่องของแผนธุรกิจนะคะความชัดเจนมันจะมีมากขึ้นก็ต่อเมื่อลูกได้ลงมือเขียนแผนนะคะซึ่งในโอกาสต่อไปครูจะให้ลูกๆได้เขียนแผนนะคะธุรกิจโดยการจำลองเป็นบริษัทเล็กๆหรือกิจการเล็กๆของลูกขึ้นมาแล้วก็เขียนแผนธุรกิจนะคะจะดูซิว่านะคะกลุ่มไหนจะเขียนแผนได้น่าสนใจ นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะลูกค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ